สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุผู้สุคนนะครับเนาะครับครับมื้อนี้ทางช่องเสียงยาพาเลาะมาแล้วเด้อครับเด้อครับ ตามต่อนะครับเนาะครับสำหรับเลขลาวพัฒนาครับ งวดประจำวันที่สิบเก้าแล้วครับก็มื้ออื่นนี่เนาะครับเนาะครับ ชุดนี้ก็เป็นของปู่ขุนนะครับเด้อครับสำหรับปู่ขุน งวดที่แล้วของเพิ่นก็เขาลูดครับ เต็มๆเนาะครับเนาะงามๆครับสำหรับปู่ขุน เพิ่นได้ส่งตัวเลขมาแล้วครับตอนนี้ครับ เป็นเลขลาวพัฒนาเด้อครับเด้อครับงวดประจำวันที่สิบเก้าแล้วครับอย่าลืมอย่าพลาดครับ โอกาสมีหน่อยเนาะครับเนาะสำหรับเลขลาวพัฒนาครับ ต่องวดไปเลยครับ วันศุกร์ของเพิ่นก็โอเคเนาะครับเนาะมางามครับ สำหรับผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางเนาะครับเนาะ สำหรับตัวเลขงามๆปู่ขุนครับ สำหรับรัฐบาลปู่ขุนก็เข้าสามสุดครับสามสุดสี่สุดเข้าหมดกุสุดล่ะครับของเพิ่นเนาะครับเนาะ ครับถูกตำราถูกอาจารย์ ก็ให้มาเสี่ยงยาก็ได้ลงไปแล้วเนาะครับเนาะ ครับเขามาตามต่อนะครับเด้อครับสำหรับเป็นเลขลาวพัฒนาเลขรายวันนะครับเด้อครับ สำหรับผู้มักล่ะครับ ผู้คัดกับผ่านเด้อครับเด้อผ่านไปเลยเนาะครับเนาะครับ ครับผู้มักอีหลีพุ่นล่ะครับ ผู้มักอีหลีเนาะครับเนาะพอได้ค่ากับข้าวกับน้ำครับ พอได้ให้ลูกไปโรงเรียนครับนิดๆหน่อยๆนะครับเด้อครับบ่ต้องจริงจังมากมายครับทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางเนาะครับเนาะครับ พิจารณาเบิ่งครับ ครับสำหรับตัวเลขงามๆสำหรับปู่ขุนมาแล้วครับ ครับ เข้าไปเบิ่งตัวเลขเนาะครับเนาะบาดนี้ครับ ครับนี่เป็นลาว พัฒนาเด้อครับเด้องวดที่แล้วของปู่ขุนครับ เลขลาวออกกะสองสอง เก้าสาม เก้าศูนย์ล่ะครับ ล่างกับเก้าสามนะครับเนาะบนกับเก้าศูนย์ครับสำหรับเลขลาวพัฒนาของปู่ขุนครับ สำหรับเลขลาวพัฒนาปู่ขุนเลขวินเลขเคียงเล่างวดก้อนกับ งวดที่แล้วเนาะครับเนาะวันที่สิบหกกับ สามหก เจ็ด แปดเก้าค่ะเข้าเก้าเนาะครับเนาะเข้ามาเก้าอยู่ ครับ กับตัวนี้ครับผมตัวนี้เนาะครับมาเก้าครับ ก็วิ่งรูดของเพิ่นก็เข้าเก้าแล้วครับเข้าเก้าเนาะครับเนาะครับก็คือสิสุขสิหมานอยู่คือสิได้น้ำเพิ่นอยู่ดอกครับสำหรับ เอฟ ซี ผู้ติดตามเนาะครับเนาะครับสำหรับตัวเลขครับ ครับ ก็นี่เป็น งวดวันที่สิบหกล่ะครับสามหกเนาะครับเนาะเพิ่นจับให้มาก็ หกแปดหกเก้า เจ็ดสามเจ็ดแปดแปดเก้าครับ เพิ่นก็มาเก้าอยู่ครับมาออกเก้าศูนย์เนาะครับเนาะ ครับก็เป็นของธรรมดา สำหรับตัวเลขนะครับเด้อครับพิจารณาเบิ่งครับ ครับเป็นเลขสูตรเลขคำนวณเนาะครับเนาะ ครับมีเขามีรุดเป็นของธรรมดาคือว่าล่ะครับ สำหรับตัวเลขครับ งวดวันที่สิบหกของเพิ่นก็หลุดไปเนาะครับเนาะเขาก็แต่รูดครับ ครับชุดนี้เพิ่นให้มาแล้วเนาะครับเนาะ สำหรับตัวเลขของเพิ่น ตัวเลข ของปู่ขุน เป็นลาวพัฒนาล่ะครับ งวดวันที่สิบเก้านะครับวันที่สิบเก้านาะครับเนาะครับเป็นลาวพัฒนา วันที่สิบเก้า สำหรับตัวเลขของปู่ขุนก็มาแล้วเนาะครับเนาะครับ ก็เอาไปจับไปบายเบิ่งเด้อครับเด้อครับสำหรับผู้มักผู้คัดกับพาน ครับ ทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางเนาะครับเนาะครับพิจารณาเบิ่งครับ ตัวใดงามตัวใดบ่งามก็ว่าไป เป็นของ สูตรคำนวณของเพิ่นเนาะครับเนาะ ครับอันนี้เป็นชุด เป็นลาวพัฒนาครับ ลาวพัฒนาครับ ลาวพัฒนา ครับ เป็นเลขรายวันเนาะครับเนาะลาวพัฒนางวดวันที่สิบเก้าล่ะครับมื้ออื่นเนาะครับเนาะมื้อนี้วันที่สิบแปด สิบเก้าครับกุมภานะครับกุมภา กุมภาพันธ์ หกเจ็ดล่ะครับ อันนี้เป็นสำหรับผู้มักนะครับเด้อครับผู้มักกะจัดของเพิ่นกับเขาดีมาตลอดเด่นมาตลอดล่ะครับ สำหรับปู่ขุนนะครับเด้อ ครับบนล่าง บนล่างปูให้ไปที่เลขวินเลขเคียงของเพิ่นกับ มีศูนย์ เข้าไปจับเบิ่งเด้อครับเด้อครับจับไปวินเบิ่ง ศูนย์สองสี่ สองสี่ สองสี่ห้า หก เจ็ดครับมีแค่นี้ครับ ทั้งหมดหกเจ็ดตัวครับ ครับสำหรับเลข ลูดของเพิ่นวิ่งลูดเลยครับ ลูดปู่ขุน เพิ่นให้ไปที่หนึ่งกับหกครับ หนึ่งกับหกเด้อครับเด้อ หนึ่งกับหกครับ หนึ่งกับหกครับ จับคู่ก็มีอยู่หกคู่ครับ มีก็มีอยู่ หกคู่นำกันครับ ก็มีอยู่ศูนย์ สองศูนย์ สองศูนย์ ศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ด หนึ่งห้า ศูนย์เจ็ดหนึ่งห้าครับ แล้วก็หนึ่งหก หนึ่งหก สองเจ็ด สองเจ็ดตัวสุดท้ายเจ็ดสี่ ครับเจ็ดสี่นะครับเด้อครับ สำหรับเลขกันปู่ขุนก็มีอยู่คู่หนึ่งครับเพิ่นให้มาพร้อมกัน งวดนี้ครับ เก้า เก้าครับเก้าเก้าเนาะครับ กาเลขสามตัวให้มาอยู่สาม สามคู่สามหางเด้อครับเด้อครับ สามคู่สามหางครับสำหรับเลขสามตัว ปู่ขุนหก หนึ่ง ห้า ครับ ห้า หนึ่ง หก ตัวสุดท้าย เลขเบิ้ลเพิ่น หนึ่ง เก้าเก้า ครับ งามแล้วครับเนาะครับ ปู่ขุน ครับ ก็มีอยู่แค่นี้ครับมีสาม เลขสามตัวก็มีอยู่สามหางครับสำหรับเลขกันปู่ขุน เก้าเก้าครับ มันมาเก้าเก้านะครับเนาะวิ่งลูด ครับ วิ่งลูดเพิ่นให้ เหมือนวันที่สิบเก้านะครับเด้อวิ่งลูดเพิ่นให้มา หนึ่งกับหกครับ หนึ่งกับหกตัวเด่นเพิ่น ก็ให้มา หนึ่งหกตัวเดียวครับ ครับ สามตัวเพิ่นให้มาตัวนี้ครับ สามตัว อันนี้เป็นชุดของปู่ขุนนะครับเด้อครับเป็นลาวพัฒนา ปู่ขุน ปู่ขุนพารวยเหรอครับ ครับตัว หมายเลขโทรเพิ่นก็ให้นะครับเด้อ ท่านสนใจติดต่อหยังก็ไปหาเพิ่นโทรไปหาเพิ่นครับมักน้อยมัก เล่ามักไทยก็โทรไปหาเพิ่นเด้อครับเด้อครับศูนย์เพิ่นให้มาศูนย์ หก สาม ศูนย์ เก้าหนึ่ง เจ็ด เจ็ด ห้า ห้าแปดห้าแปดนะครับนี่ห้าแปด <laughs> เอา เขียนไปเขียนมาครับ นี่ครับ เป็นชุดของปู่ขุนนะครับเด้อ ครับ พิจารณาเบิ้งสำหรับผู้มักผู้คัดกับพานครับ ทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางนะครับเนาะครับสำหรับตัวเลขรายวัน งามๆครับเอามาตอนมาฝาก เอฟ ซี สุภูสุขคนนะครับเด้อครับ เลขวิ่งเลขเคียงของเพิ่นกับศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ ห้า หก เจ็ดครับ มันมีแต่สามนะครับเนาะขาดสามกับเก้ากับแปดครับหลายตัวอยู่ครับ ครับสำหรับรูดของเพิ่นกับหนึ่งกับหกแหละครับ จับคู่มากกับ สองศูนย์ ศูนย์เจ็ดหนึ่งห้าหนึ่งหกแหละครับตัวกลม สองเจ็ดครับเจ็ดสี่แหละครับตัวกันของปู่ขุนก็มีนะครับเด้องวดนี้ครับ เก้าเก้าครับ สำหรับเลขสามตัวก็มีอยู่สามคู่สามหางเนาะครับเนาะครับ ครับอันนี้เป็นเลขชุดลาวพัฒนาของปู่ขุนครับ ครับ เป็นลาวเนาะครับเนาะครับ แคปหน้าจอไว้ครับ เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางเนาะครับเนาะครับก็เหลืออีกอยู่มื้ออื่นพุ่นล่ะครับจังสิออกเนาะครับเนาะมื้อนี้วันอาทิตย์ มื้ออื่นก็วันจันทร์ครับ ลาวลาวทุกสำนักครับ ครับต่อมาก็สิแม่น สิเป็นของ ชุดปู่ขุนครับนี่ชุดนี้ครับ ปู่ขุนหลุดเนาะครับเนาะเขาตะวิ่งรูดครับอันนี้เป็นเจ้ใหญ่เมืองทองครับ เจ้ใหญ่เมืองทองครับเขาเต็มๆแล้วครับของเพิ่น สำหรับเจ้ใหญ่เมืองทองครับ เพิ่นให้มาศูนย์กับเจ็ดครับ หลุด หลุดของเพิ่น ศูนย์กับเจ็ดครับ ตัวเลขวินเลขเคียงของเพิ่นก็สองเจ็ดศูนย์เก้าแล้วครับเข้าศูนย์เก้านาะครับเนาะเก้าศูนย์ตัวกลับครับ เกือบแตกสองตัวแล้วครับสองเก้าศูนย์นาะครับเนาะมันออกสามเก้าศูนย์ ครับตัวนี้ก็งามครับเกือบแตกสามตัวแล้วครับศูนย์เก้าสอง เลขที่ออกสามเก้าศูนย์ พระเอกครับถือว่ายุดสุดยอดครับเกือบแตกสามตัวครับ เลขสี่ตัวเอาไปจับเนื้อครับเด้อครับ เจ็ดเจ็ดกับเก้าเก้าของเพิ่นครับ เลขกันของเพิ่นนะครับเนาะครับอันนี้เป็นของเก๋ใหญ่เมืองทอง อันนี้เป็นชุดของประจำซ่องเสี่ยงยาพาเลาะครับเป็นพระเอกครับ อันนี้พระเอกเนาะครับเนาะลาวพัฒนาบ่เคยหลุดครับ ลาวพัฒนาครับ สาม สามมือ ครับสามมือจันทร์พุธศุกร์ แตกสะสู่ซาซ่าแล้วครับเข้าตลอดเนาะครับเนาะ สองกับเก้าครับ เลขที่ออกกับ สามเก้านะครับสอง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 ศูนย์เก้า เลขสี่ตัวของเพิ่น ครับ สองเก้าสองเจ็ด สองศูนย์เก้าเจ็ดเก้าศูนย์กลับคือกันครับเข้าตัวกลับเก้าสี่ ครับ สองเจ็ดสองครับ เจ็ดศูนย์เก้าครับ ใกล้เคียงนะครับเนาะสำหรับตัวเลขครับมางามครับสำหรับ เก๋ใหญ่เมืองทองครับ เข้าเก้าศูนย์ สามเก้ากับรุดเนาะครับเนาะ สำหรับเลขเก้ากันกะให้มา เป็นสี่เก้าซะ ตัวนี้ครับ ศูนย์เก้า กับว่ามีสามนาะครับเนาะเป็นสี่เก้า ครับถือว่ามางามนะครับเนาะครับสำหรับตัวเลขครับ ครับสำหรับคลิปนี้ครับทางช่องกับบ่มีหยังล่ะครับ ครับขอให้ เอฟ ซี อยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนนะครับเด้อสุขๆมันๆลำๆรวยๆครับ พบกันใหม่เนาะครับเนาะคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ